สวัสดีคุณผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านครับ เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในค่ำคืนวันนี้ มันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง และเห็นมากับตัวจริงครับ ซึ่งเรื่องราวมันเป็นของคุณโก้จังหวัดสกลนคร ตัวคุณโก้นั้นประกอบอาชีพเป็นช่างตัดผม แต่ก่อนที่คุณโก้จะมาเป็นช่างตัดผมได้ คุณโก้ได้ไปเล่าเรียนการตัดผมมาก่อน จากนั้นก็มาเปิดร้านตั้งอยู่ที่แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นทำเลที่ดีมากๆ เพราะอยู่ติดกับตลาด คนพลุกพล่านตลอดทั้งวันทั้งคืน เพราะมันเป็นย่านทำมาค้าขาย ถึงคนจะพลุกพล่านเดินไปเดินมา เข้าออกตลาดเยอะ ใช่ว่าจะไม่มีความน่ากลัวเรื่องผีๆหรือสิ่งลึกลับเหนือธรรมชาติ ร้านตัดผมของคุณโก้ตั้งอยู่บริเวณด้านข้างของตลาด แต่ร้านตัดผมของคุณโก้ที่มาเช่าเปิดนั้น มันเป็นร้านเช่าหลายต่อ กว่าคุณโก้จะมาเช่าเปิดให้บริการลูกค้า มันก็ผ่านมาหลายมือแล้ว และคุณโก้คือผู้ที่เช่าคนล่าสุด แต่จะย้อนกลับไปวันเตรียมจัดตกแต่งร้านก่อนวันเปิดให้บริการ คุณโก้ได้เปิดประตูเข้าไปดูภายในร้าน ตรงมุมห้องมุมหนึ่ง มีพวงมาลัยแห้งๆ น้ำสะอาด และกระถางธูปตั้งไว้อยู่ที่พื้นร้าน ตอนแรกคุณโก้ก็งงๆว่า เขาเอามาตั้งไหว้อะไร พอนึกไปนึกมาก็เดาๆไปว่า หรือจะเป็นการไหว้เจ้าที่เจ้าทาง หรือผีบ้านผีเรือนอะไรทำนองนั้น แต่พอได้เปิดร้านวันแรก คุณโก้ก็ไม่ได้เอาของที่ตั้งไหว้ไปทิ้งแต่อย่างใด แต่เปลี่ยนใหม่ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย น้ำสะอาด หรือแม้กระถางธูปหรือธูปที่จุดไหว้ก็จะเปลี่ยนให้ใหม่ทุกวันพระ แต่หารู้ไม่ว่าสิ่งที่คุณโก้กราบไหว้ทุกวันพระ ไม่ใช่พระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่มันเป็นผีหรือสัมภเวสี วิญญาณที่ล่องลอย คุณโก้ก็ไม่รู้ว่าวิญญาณสัมภเวสีผีตนนี้มาจากไหน และเกี่ยวพันอะไรกับร้านตัดผมแห่งนี้ ร้านตัดผมของคุณโก้ เปิดบริการตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มทุกวัน มันมีอยู่วันหนึ่ง ลูกค้าเข้ามาใช้บริการร้านตัดผมของคุณโก้อย่างคับคั่ง ตั้งแต่ตอนเช้าเลยก็ว่าได้ จนยันตกดึก ใกล้ๆตอนค่ำๆเวลา 1 ทุ่มกว่าๆมีลูกค้าท่านหนึ่งเป็นผู้สูงอายุ ลุงแกเป็นรปภ.โรงงานแห่งหนึ่ง ลุงแกน่าจะเปลี่ยนเวรยามกับเพื่อนแกแล้ว ลุงแกก็เลยแวะมาใช้บริการตัดผมที่ร้านของคุณโก้ เพราะว่าแกมาตัดผมที่ร้านของคุณโก้เป็นประจำ เรียกว่าเป็นลูกค้าขาประจำเลยก็ว่าได้ เวลาที่ลุงแกมาตัดผมจะเป็นเวลา 1 ทุ่มกว่าๆทุกครั้ง คุณโก้ก็ตัดผมให้ลุงแกไป ลุงแกก็ชวนคุณโก้คุยเล่นหัวเราะไปเรื่อย มันมีประโยคหนึ่งทุกครั้ง ในเวลาที่ลุงแกคุยกับคุณโก้ จนต้องทำให้คุณโก้หยุดชะงักทุกครั้งในขณะตัดผม คือ ลุงแกพูดว่า ไม่กลัวผีเหรอ คุณโก้ก็ตอบทุกครั้งเวลาที่ลุงแกถามมา ไม่กลัวหรอกลุง แต่ในใจลึกๆคุณโก้ก็เป็นคนกลัวผีไม่ใช่น้อย แต่ก็ตอบลุงแกไปอย่างนั้นแหละ จนคุณโก้ได้มาเจอกับตัวเอง หลังจากที่ลุงแกทัก และตัดผมกลับไปแล้ว คุณโก้ก็เจอกับบางสิ่งบางอย่างเข้าให้ เห็นเป็นเงาดำๆรูปร่างคล้ายผู้หญิง ตัวผอมหุ่นดีหน่อย แต่มองไม่เห็นใบหน้า เพราะเห็นแต่ด้านข้างตัวเขา และเงาดำๆรูปร่างคล้ายผู้หญิง ก็เดินผ่านแวบไปแวบมาบริเวณหน้าร้านตัดผมของคุณโก้ ลักษณะการเดินจะเดินไปเดินมา เดินผ่านหน้าร้านไปปุ๊บ สักพักก็เดินผ่านหน้าร้านอีก เป็นแบบนี้อยู่หลายครั้งหลายรอบจนคุณโก้นั้นรู้สึกเอะใจว่ามันแปลกๆ แล้วคุณโก้จึงออกไปดูข้างหน้าร้าน พอเปิดประตูออกไปดูปรากฏว่า ไม่เห็นมีใคร มีแต่ความเงียบ เพราะว่าคนที่เดินไปมาจ่ายตลาดกลับไปกันหมดแล้ว คุณโก้ก็ชะโงกหน้าออกไปดูอีกครั้ง แลซ้ายแลขวา คราวนี้กลับเห็น หลังคนแวบๆ เดินหายเข้าไปในพุ่มกระถางดอกไม้ข้างร้านแล้วหายไป คุณโก้คิดว่า เหตุการณ์คืนวันนี้ มันชักผิดปกติกว่าทุกวัน คุณโก้คิดว่าคนตัวใหญ่ขนาดนั้น จะเดินผ่านซอกเล็กๆข้างร้านได้ยังไง ก็ในเมื่อด้านข้างร้านเป็นกำแพง และมีกระถางพุ่มไม้เต็มไปหมด มันยากที่จะเดินผ่านไปได้ คุณโก้เห็นแบบนั้นแล้ว ก็รู้สึกกลัวผีขึ้นมา จึงรีบเข้าไปในร้านเพื่อไปเก็บอุปกรณ์ต่างๆกลับห้อง รีบเคลียร์จัดการร้าน แต่ในขณะนั้นเอง ไฟในร้านก็ดับลง คุณโก้ตกใจมาก เหตุการณ์และบรรยากาศในขณะนั้นก็เปลี่ยนไป แบบว่าวังเวงวังเวง แอบหลอนไม่น้อย จังหวะนี้พอดี สายตาคุณโก้เห็นเงาดำตะคุ่มตะคุ่มคล้ายผู้หญิง นั่งกอดเข่าก้มหน้า อยู่ตรงมุมห้อง ก็ตรงที่คุณโก้เปลี่ยนพวงมาลัย เปลี่ยนน้ำสะอาดและจุดธูปไหว้ทุกวันพระ คุณโก้คิดว่ากูโดนเข้าให้แล้วไง พอตั้งสติได้คุณโก้ก็รวบรวมความกล้า และตะโกนบอกผีที่อยู่ตรงหน้าว่า อย่ามาหลอกกันเลย ถ้าจะอยู่ด้วยกัน ก็อยู่ด้วยกันดีๆเถอะ อย่ามาทำแบบนี้ พอคุณโก้พูดจบ ผีนั่นก็หายไปต่อหน้าต่อตา เหตุการณ์ในวันนั้นก็ผ่านไปได้ด้วยดี จนมาอีกคืนวันหนึ่ง คุณโก้ก็กำลังเก็บร้านเหมือนเดิม ตามปกติทุกวัน แต่ใครจะไปรู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อันน่ากลัวเกิดขึ้น คือลูกค้าที่ตัดผมกับคุณโก้ท่านหนึ่ง พอตัดผมเสร็จแล้วเดินข้ามถนนไปยังซอยหอพักฝั่งตรงข้ามกับร้านตัดผมของคุณโก้ ขณะเวลานั้นประมาณ6 โมงเย็นกว่าๆเกือบจะ1 ทุ่ม เวลาก็โผล่เพลสลัวสลัว ข้างหน้าปากซอยตลาดจะมีลุงกับป้าสองผัวเมียขายผัดไทยอยู่ ลุงกับป้าที่ขายผัดไทยเล่าเหตุการณ์ว่า เห็นผู้ชายคนนี้ที่เพิ่งเดินออกมาจากร้านตัดผมของคุณโก้ และกำลังข้ามซอยกลับเข้าหอพัก แต่จังหวะที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะข้ามไม่ข้าม ป้ากับลุงขายผัดไทยได้ตะลึงและช็อกกับเหตุการณ์ที่เจอคือ จังหวะที่เขากำลังก้าวขาข้ามลงไปในถนน มันมีเงาดำๆรูปร่างคล้ายผู้หญิง ยื่นมือออกมาผลักผู้ชายคนนั้นล้มเข้าไปในกลางถนน ในขณะที่รถกำลังวิ่งขวักไขว่ปรากฏว่ารถชนเสียชีวิตคาที่ณตรงนั้นเลย ลุงป้าที่ขายผัดไทยต่างก็มองหาผู้หญิงคนนั้น แต่กลับหายไปอย่างไม่มีร่องรอย เชื่อว่าชายคนนั้นน่าจะถูกผีผลักให้เสียชีวิต คนหมู่มากวิ่งกรูแห่เข้าไปดูกันใหญ่ จากนั้นไม่นานเจ้าหน้าที่ก็มากันคนออกจากพื้นที่เพื่อเป็นการสะดวกในการทำงาน จากนั้นก็เคลียร์เรื่องศพเรียบร้อย สรุปทางวิทยาศาสตร์ก็คือเป็นอุบัติเหตุ แต่ทางไสยศาสตร์ใครหลายคนและลุงกับป้าที่ขายผัดไทย ก็เชื่อว่า ผีผลักให้เสียชีวิต แต่ก็หาข้อพิสูจน์ไม่ได้ว่า เป็นผีทำจริง สรุปเรื่องนี้คร่าวๆ ตีไปเป็นอุบัติเหตุ คุณโก้ก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกัน เพราะว่าตัวเองก็ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนวันนั้นเช่นกัน คุณโก้จึงมานึกถึงเหตุการณ์ครั้งแรกที่เจอวิญญาณผีผู้หญิงคนนี้ อาจจะเป็นเพราะคุณโก้ไปต่อว่าผีที่สิงสถิตอยู่ในร้าน เลยอาจทำให้ดวงวิญญาณนั้นโกรธแค้น เลยไปก่อเหตุดังกล่าวขึ้น วิญญาณผีผู้หญิงที่ร้านตัดผมของคุณโก้ กับเหตุการณ์ที่ลูกค้าโดนวิญญาณผีผู้หญิงผลักให้รถชนตาย น่าจะเป็นวิญญาณดวงเดียวกัน คุณโก้ก็มาคิดนะว่า วิญญาณผีผู้หญิงปริศนาคนนั้น เขาเป็นใครมาจากที่ไหน แล้วมาอยู่ในร้านนี้ได้อย่างไร จนได้เข้าไปถามเจ้าของที่เปิดให้เช่าร้าน คุณโก้ก็ได้คำตอบว่า แต่ก่อนมันมีผู้หญิงคนหนึ่ง เดินตามหาผัวของตนเอง ที่มาตัดผมที่ร้านนี้ล่ะ เรื่องผัวไปมีคนใหม่ เมียไม่พอใจเลยจะเอามีดไปฆ่าคนที่เป็นผัว คนในร้านแตกตื่นกันโฮ ผัวเมียคู่นี้ ยื้อยุดฉุดกระชากแย่งมีดกัน ภายในร้านพักหนึ่ง เมียสู้แรงผัวไม่ได้ ผัวก็เลยเอามีด ที่ตนถือมา แทงสวนเมียเข้าไปครั้งเดียว ตัดขั้วหัวใจเสียชีวิตคาร้าน น้ำเลือดไหลนองเต็มพื้นร้าน ทางผัวก็ถูกจับไป ทางเมียนั้นเป็นลูกกำพร้าพ่อแม่ พ่อแม่เสียชีวิตไปหมด ญาติพี่น้องก็ไม่มี ตัวคนเดียว ทางเจ้าหน้าที่ก็มาเก็บศพไปฝังรอที่สุสาน รอติดต่อญาติมารับ แต่ก็ไม่มีญาติคนไหนมารับ สันนิษฐานว่า ไม่มีคนทำพิธีเชิญดวงวิญญาณออกมาจากที่ร้านตัดผม จึงทำให้วิญญาณนั้น ยังคงวนเวียนอยู่ เพื่อรอวันแก้แค้นกับไอ้คนที่ทำกับเขาไว้ เพื่อมาชดใช้กันและกัน ชีวิตต้องแลกด้วยชีวิต วิญญาณถึงเฮี้ยนหนัก คุณโก้ทำใจไม่ได้กับเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้น จึงได้ขนข้าวขนของย้ายออกจากร้านในวันรุ่งขึ้นทันที เพราะว่าทนอยู่ต่อไปไม่ไหวแล้ว ผีมันเฮี้ยนหนักมาก